มาโยม
ใช่ <chuckles>
อืม อืม อืมเอาใจช่วยเรื่องอะไรว่าไปหนึ่ง
หนึ่ง ปวดเข่ากับเนี่ยปวดบริเวณต้นคอ
เอ่อต้องการให้หายปวดคอกับหายเข่า
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
แค่นี้เองโถ
อา
วางให้ดี
ค่ะ
หลับตาให้ดีฟังนู่นน่ะ
อืม
เรียกว่าอยู่กับตัวเองเจ็บแล้วบอกเนาะ ข้อตกลงกันคือเจ็บได้ให้บอก มีแค่นี้ เอาแต่สะบัดเอาหัวเหยียดเอา บอกมา
ค่ะ เบา
อืม ความมหัศจรรย์ของพลังงาน อีกทีสิพอใจไหมทางนู้นขยับเอา อืม อืม เอาขยับเอาโยม ขยับอ่ะ เบาไหม
ค่ะ
หลุดเลยเหรอ
เบาค่ะ
เบาเลยสบายเลยแปลกเนาะ
อืม
ดูคอไหล่ทีนี้
ค่ะ
โทษครับ ก้มเบาๆ นี่ ยกตรงฝั่งนู้นเบาไหม อืม อ้าวข้างนี้เบาหมดไหมหัวไหล่ ยกสูงๆเต็มๆไปเลยเออเต็มร้อยไปเลยเออ ขึ้นลงจึกจักเลยเห็นไหม โปร่งโล่งเบาไหม อืม ชัดเจน
ดีค่ะ
แปลกเนาะ สองนาทีเองอ่ะ
<chuckles>
โอ้โหลุก
อือฮึ ค่ะ